นี่เอาเจ้าสามกุกมาครับ ตั้งชื่อเพิ่นเรียบร้อย ถ้าหมานนกมื้อนี้ออกแท้นะครับ ได้นกสิตั้งชื่อให้ใหม่ ได้แล้วครับ ชื่อใหม่ ชื่อเทพสามฤดูครับ หมานแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเอาลงครับ แต่ว่าตัวมันฟูแล้วครับ คักๆ มันบ่ติด มันเป็นตัวแม่เนาะ ตัวใดยังสอดกันเป็นตัวแม่ แล้วก็หมานครับ นับไปหนึ่งแต้ม ออกเที่ยวแรกวันแรก ของมัน ของการผลัดขนนะครับ มันผลัดขนเลยบ่ออก เจ้าเทพสามฤดู เพิ่นมักชื่อนี่ โอ้ นะ อันนี้ต้องหมานนี่ก็ละ โอ้ บินเข้ามืดตึ๊บเลยเนาะ บ่คู่นกนี่ ตัวมันคู่นี่จัง นี่เทพสามฤดู โอ้ มักชื่อนี่ ตามกันมาเลยครับ ได้แน่นอนครับ เปลี่ยนค้อนใหม่นะครับนี่ เพราะตอนแรกใส่ค้อนฝั่งนั้น มันบ่เหยียบ มันตัวแม่ก็ตัวผู้น่ะ ตัวผู้นั่น ตัวผู้นั่งตัวโมอยู่นั่น เฮ้ย ตัวใดออกเคาะ ออกเคาะใหม่นี่หมานเลย เนี่ย ซุมมันสิหมาน พร้อมกับชื่อใหม่ ไม่ได้โม้นะครับ ได้จริงครับ ได้จริงครับ นกเก่งพะเนียดหมาน คนก็ต้องเก่งนำครับ คนก็ต้องเป็นมวยนำ ต้องอ่านทิศทางให้ได้ครับ นี่ ต้องอ่านทิศทางให้ได้ นกเก่งอย่างเดียวคนไม่ได้ คนก็ต้องเป็นด้วย แต่ว่าตามอาการนั่นน่ะสิเป็นนกแม่ เพราะว่านกผู้มันโฉบไปโฉบมา เจ้าเทพสามฤดู ชื่อเอิ้นแหม จะได้ชื่อนี่เนาะ อุ้ย ผ้า บ่ได้เอาผ้าขาวม้ามาเลย ลืมเอาผ้ามาปกนก เอาไปเป็นนกแม่กัน ผ้ามาปกนกเลย นกมันตื่นมัน เฮ้ย มันก็บ่แม่นนกแม่เด้ล่ะค่ะ แต่มันนั่งเฝ้า เดี๋ยวสำรวจก่อนนกแม่ว่า นกผู้เด้ แต่มันนั่งเฝ้า แล้ว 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 มันใหม่วะนี่ แต่เก่านี่ เจ้าจังสีโคได้หมอนี่ โอ้ย นั่นก็บ่ได้เอามา ไอ้
แนวใส่
เออ นกผูเด้ ที่หยิบเลย เอา จับเอา มาแล้วครับ ถ่ายรูปนำ